สวดสวดสวด
สวดสวดครับพี่น้องสวดสวด
ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณแฟนคลับ FC ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย ขอบคุณพระท่านผู้จัดการจัดงานนำเด้อที่ได้ว่าจ้างทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่
ตอนนี้เราอยู่
ไปรับงานในวันนี้ขอบคุณทุกไมตรี
ที่ อำเภอโนนสังนะครับ
ที่มอบให้ไมตรีไปทางพี่น้องทางทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันครับ
อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม
ขอบคุณไปทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนำวันนี้รักษาความปลอดภัยเป็นอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียว
ได้เวลาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ พี่น้องมาเบิ่งหลายๆนะครับ
ลำเพื่อจบห่วงเวลาเราหดมาอะไรบนยังไก่พี่น้องเวลานำกันมา
วันนี้เป็นงานฟรีนะครับผม
ตุลาสิยุติลงทางเลยได้เพียงครับนี้
โนนสังหนองบัวลำพู
หลังจากนี้ไปสิเป็นการเต้ยแบบรวดเร็วจบเกมเลยครับพี่น้อง
คนช่วง
แต่หลวงที่เรียกผมมาแล้วก็คือไปล่ำมาไหว
คอนเสิร์ตช่วงดึกๆนะครับ ประมาณ
มาฟังลำลองลำลาจากก่อนหนึ่งสกอนจะเคยเต้ยแบบรวดเร็วจบเกมกันไปเลยครับ
เกือบๆ 20,000 นะครับหรือว่าประมาณ 20,000 คน
โอ้ยตาเอ้ยตาหวานช่ำ สาวฟังลำอายสิได้เอิ้นสั่งนอละนาง ท้องฟ้าสางพี่อาทิตย์สีอุทัย สิจากน้องไปไกลแล้วโอ้ย แม่นห่างนาง โอ้ย แม่นห่างนางโอ้ยเดนางเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ ยละนาง เหลียวบัดนี้มองสนามเด้อกว้างกว้างมองนางผู้มาชม โอ้หัวใจเราทางผมกวนสีไก่ในทาน เมื่อ ถือไม้อยู่ทั้งห่านแสนอาวร ก่อนสีสั่งโอ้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 ย แม่ผมเอ้ยลำตะคำจนหอดแจ้งยามเศร้าสิห่างกันดีน้อง เวทีมองนี่นั่นเคยตระการไฟแสงสี คือสิเพพังลงพังลงที่ศิลาน้องเมื่อบาน นักแสดงอยู่ทั้งงานตาหวานหวานน้องหางเครื่องกะนอนหลับแจบแล้วอีล่าว่าอ่อนแหง ตอนนี้ใกล้สิแกงเหลือตั้งแต่เด้อตัวกระผม เป็นห่วงหลายคนชม คนชมที่ศิลาน้องเมื่อบาน สาวตาหวานเคยยืนยิ้มเป็นแรงใจแต่หัวคำ อย่าลืมพี่เด้อคำ เด้อคำพี่สิได้จากน้องทางพี่ให้ซอยเชียง ลำจนกายอ่อนเปรี้ยสิเหน็ดเหนื่อยเดินกายใจ ก่อนที่ไปกะยังคิดห่วงนำอยู่ทางพี่ ละสีเอ้ยเจ้าผู้สีน้อใบหวาน พี่มีงานสิไป ต่อ
วันนี้เราไม่มีงานนะครับผม มื้อนี้ว่างนะครับพี่น้องครับ แต่ว่า วันนี้แดนเซอร์ทุกคนจะไปถ่าย MV เพลงอุ๋งอิงนะครับ
ว่าใจพี่มาบันนั้น
ช่วงบ่ายๆพุ่นละครับพี่น้องครับ
น้องสิหา กันใจ เมื่อไป เจอกับที่ไปแย่งให้กันที่ถือน้อยยังน้อง
ใส่
นี่คือพระเอกมาดดารา
น้ำตาน้องไว้
<laughs>
ยาว
ลิขสิทธิ์นี่มาไทยดารา
ฮะ
ลิขสิทธิ์นี่
เสียจักบาท
หลายบาทอยู่แล้วแต่ของได้ก็เป็นหมื่น
<laughs>
ฝากคำ
โอ้ยบ่มีเงินเสียดอกครับผม
กันเดินฟัง
อ่างแต่ว่ามีเวลาว่างเนาะ
ไก่ละเด้อไว้หวังไอ้ขอเอิ้นสั่งความ
เซ็ตผมมาสั่น
พี่จะไปกันนี้จากไปแต่ละเพียงไกล
ใส่ชุดนี้ก็แต่งหน้าเต็มอยู่ติมาใส่ชุดเพชรก็มาแต่งหน้าเต็มมาดิ
ฝากความหมายกับเสียงลำ
อ๋อ ตอนนั้นมันบ่มีเวลาอีหลี
กับเสียงลำพร้อมแม่น้ำคนหลอง
โอ้ยเศร้าแน่เวลาหลายโพด
ตอนนั้นซัวหนาสี
ยามนั่งน้อง
ถ้ามัน
ห่างกัน
เสียงอ้าย
บ่ค่าย
เพลงใหม่
พี่ไทย
เลือดอาบ
มาแล้ว
ที่นับก่อน
เอื่อยอายอยู่นั่น
สิยอมเป็นผ้าน้อยเอาเสียงหอ
สิได้ เรื่องราวอะไร โอเค
แม
โอ้ยพระฤาษีกินอีกแล้ว
่บอกลา โอ้
ฤาษีกินอีกแล้ว
ย
ไปหันไปนั่นก็เกิดเลย
แม่บอกลาโอ้ย
อ๋อ <laughs>
เดนาเธอ
เอาเดี๋ยว
โอ๊ยปวดเหี่ยวอ่ะ
มันมีซิปหน้าเหรอ
โอ้
ฮะ
ซิปทั้งหน้าหรือซิปทั้งหลัง
หลังหน้าแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น
เอา
งานออกมาเหี่ยวบ่เป็น
มันงัดออกมาไม่ได้
บ่แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นอีหลี
บอกครับ
คันไปเหี่ยวคือต้องถอดหมดเลยเด้ ถอดหัว
เอา เดี๋ยวพาพี่น้องไป เบิ่งขึ้นเบิ่งอีกฝั่งนะครับ เพราะว่าผมขึ้นเตยล่าฝั่งนี้นะครับ วันนี้จะนอนไหมพี่ก๊อฟ
นอน จะนอนท่านี้
อ๋อ อันนี้คือแต่งหน้าไว้แล้วแม่นบ่
มา
บ่ได้ลบแต่งใหม่เลย วันนี้ เราไปถ่าย MV เพลงอุ๋งอิ๋งนะครับ
เพราะว่าผมเราก็ทำแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย
เราจะใส่สุด
ใส่ชุดลำเพลิน ไปถ่ายเพลงอุ๋งอิ๋งนะครับ ถ่าย MV เพลงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่
วังสะพุง ที่เมืองเลยพุ่น เดี๋ยวนี้ยังมีเมียซ้อนเป็นไส้ยอดพี่ขาดผู้มีบ่แม่ตั้งแต่สู้เมียที่สอนนะขอสู้พุ่นกะสู้พี่กะสู้อยู่พี่ไม่ผิดหวังดังก็ดังแต่เสียงขอผู้กินเมียด้วยพุ่น การน้ำบุญก็เลยแล้วเอาเดียวเออนาย
ครับ พ่อแหลมกำลังล่ำนะครับ
ซอยเรายังที่ใด เอาว่าความชอบธรรมเป็นมาพี่ที่ทนเอา นอนน้ำเขาคนมีเงิน มี บ่เผชิญความกลุ่ม ร้อนรุ่มใจนิดจิตไม่เชิญความขมขื่นเป็นเพื่อนตามเสมอ คิดถึงพี่ฟังเสียงพี่บ้างนะเธอสุขเสมอสมหวังยังยืน
ด้นๆจังสิได้ยินพ่อแหลมล่ำล่าให้ฟังนะครับพี่น้องครับ
เอามาฐานตอนท้ายไปบ่ายเวลาก่อนสาวน้อยเพชรบันเพียงที่ได้ย้อนจากเจ้าโอ้ยนา แล้ว สู่ทุกคนเจริญเอ้ยโอ้ยเดโอ้ยหนอโอ้ ย หนอ
นี่
จบลงไปจาก
จบลงไปครับผมล่ำล่านะครับ
แต่สมัยก่อน
บ่ค่อยได้ฟังนะครับพี่น้องพ่อแหลมล่ำล่านะครับ
พี่น้องฟังก่อน หลัง
จากนี้ก็สิเต้ยนะครับผม จนสอดแจ้งนะครับ6 โมงเช้ากันเลยทีเดียว
ไปเลยอีสานลำเพลินลำเพลินสมยาลำเพลินอย่างเดียวในประเทศไทยฝากไว้ โทรศัพท์มือหายมาติดต่อ คนยังเหลืออะไรนะครับพี่น้องครับ วันนี้คนเยอะมากแบบเยอะแบบมากๆเลยนะครับ ขนาดสนามกว้างๆนะครับ ยังเต็มแน่นไปเบิดนะครับผม
มื้อนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทางอำเภอโนนสังนะครับ แม่กำลังแรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนนะครับผม
สุขราชจะวาสนาตาตาสุดเด้อจงที่ความที่เป็นยากที่ขอให้สิ้นคุณแท้เคยมาเป็นความที่เหลือละเกกันต้องที่กันเราว่าแล้วว่าแท้ตามกับที่กันเลยมาเกิดนาอาสาวิธีการเดี๋ยวคนโลกไปสู่เสียแท้ ลูกสาวบ้านมาทางที่ตาพอสาบานเลยว่านารักมากู้ใจ ข้ามีไว้แทงแค่ยังชื่อใจ ก็กำลังต้องจำได้เปิดไปตามสายนาที พ่อที่เราพ่อที่ว่าเกี่ยวพ่อที่เราพ่อที่ว่าเกี่ยวผู้ใดใจเดียวพ่อมีมันหมายมีจากไกลไปห่างไปไกลมีจากไกลไปห่างไปสลายเขามาเอาเลยเจ้าของ
สุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านโลกพระราชทาน ต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง กราบขอบพระคุณบรรดาแฟนๆและธุรกิจกราบขอบพระคุณไปยังคณะท่านเจ้าภาพขอให้มีความสุขสุขสุขคนเด้อ พี่น้องร่วมกันเด้อครับ